ใครมองหาชุดแสกนะคะ ให้มาที่สิริบันเลยห้างสิริบันจังหวัดตรังนะคะ จังหวัดตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ ของเปรี้ยวมีเยอะมากนะคะ มีสีเขียว ตัวนี้จะเป็นไซส์สามสิบหกนะคะ ส่วนเออใครหาสีเหลืองนะคะ เดือนนี้ใครที่ต้องใส่สีเหลืองนะมาได้เลยนะ สีเหลืองนะ ตัวนี้อกสี่สิบนะ ใครอกสามสิบแปดสามารถบวกไซส์เพิ่มสองไซส์เป็นอกสี่สิบได้เลยนะคะ อ่า ตัวนี้สีแดงอกสี่สิบสอง สีดำสี่สิบอกสี่สิบนะจ๊ะ สีโอรสอกสามสิบหกนะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะอกสี่สิบสองมีเยอะมากเลยใครอยากดูของจริงก็เข้ามาดูได้ที่ห้างสิริบันหรือสามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ สั่งออนไลน์ได้ อ่า อ่ะอันนี้สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินจะเป็นอกสี่สิบสองนะคะ ใครที่อกสี่สิบสามารถใส่อกสี่สิบสองให้บวกเพิ่มสองไซส์นะคะ ต่อไปนะคะอกสามสิบหกใครอกสามสี่ให้สั่งสามสิบหกลูกนี้สีกรมนะคะ อ่าตัวนี้ก็สีกรมอกสามสิบแปดนะคะ ใครอกอกสามอกจิกสามหกนะคะ สามารถใส่สามสิบแปดได้เลยนะคะ อ่านี้สีแดงเข้มนะคะ อกสามสิบแปดนะคะ แล้วก็สีเขียวมิ้นท์นะคะ อกสามสิบหก แล้วก็สีดำนะคะ อกสามสิบแปดนะคะ แล้วก็สีชมพูบานเย็นนะคะ อกสามสิบหกนะคะ เป็นชุดเสกนะ ใครหา ราคานะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาททุกชุดนะ สามารถ สั่งออนไลน์ได้หรือเข้ามาดูที่ห้างสิริบันได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ